สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับวันนี้มานำเสนอของทาง B&G นะครับซึ่ง B&G นะครับ อาจจะเป็นรุ่น อาจเป็นแบรนด์ที่ไม่คุ้นกับงานตกปลาหรืองานประมงก็ตาม แต่ในช่วง 3 ปีนี้นะครับ ผมดันไปทางงานตกปลาแล้วก็งานประมง นะครับมีอยู่กระจายอยู่ทั่วค่อนข้างทั่วในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง B&G มาจากของการใช้ในเรือของเทคโนโลยีของพวกแข่งขันเรือใบระดับโลก ซึ่ง Sounder ให้มาสุดจริงๆกับหมวด Sounder ในการนำเสนอภาพนะครับ ซึ่ง B&G ก็อยู่ในกลุ่มของ Navico ใน Navico เขาก็จะมี 3 ยี่ห้อหลักนะครับ B&G Simrad Lowrance นะครับ เป็นทิศทางเจ้าของกิจการเดียวกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีใน B&G ตัวนี้จะมีอยู่เทคโนโลยีหนึ่งครับที่ผมนำเสนอมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งปัจจุบันนี้มันก็มีการพัฒนาขึ้นมาต่อยอดอย่างไม่หยุดนะครับ กดเมนูนะครับ เข้าไปอยู่ที่ของการซ้อนภาพนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ในหน้าโหมด GPS นะครับ เราก็สามารถซ้อนภาพ side scan เข้าไปได้ และโหมดตัวนี้นะครับมันเป็นคือ guideline ที่นำเสนอว่าอุปกรณ์สามารถทำได้ ซึ่งทีนี้หน้างานก็จะเป็นการยืนยันว่าทำได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งโหมดตัวนี้นะครับ ผมจะมีข้อมูล การใช้งานจริงอยู่ว่ามันชัดมันดีอย่างไรครับ ซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ของ B&G ครับมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะมีข้อมูลหลากหลายนะครับ แต่จะเป็นของงานเรือใบเท่านั้นเอง อาจจะมีผมเป็นรายหลักก็ได้แต่ตรงนี้ผมยังไม่ข้อมูลแบบ 100% ที่นำเสนอของ B&G นะครับ เป็นมาตรฐานของยุโรปนะครับผลิตที่เม็กซิโกนะครับ ข้อดีของโหมดตัวนี้คือ 1 เราไม่ต้องสนใจของการวาดแผนที่นะครับ เพราะว่า 1 เราออกตกปลาแล้วเราตั้งใจจะไปออกหาหมายตกปลาหรือพักผ่อนก็ตาม เราเปิดเทคโนโลยีเข้าไปเลยนะครับ เปิด GPS เข้าไป เปิดโหมดซ้อน โครงสร้างเข้าไปครับซึ่งเมื่อเจอเป้าหมายสังเกตจาก side scan เมื่ออยู่หน้าโหมดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนึงกลับกากบาทก่อนครับ เนี่ยวิ่งเรือไปด้วยเปิด side ไปด้วยนะครับทีนี้ครับเมื่อเจอโอ้ระหว่างทางโอ้เจอกองมือทางขวาแตะไปเลยครับที่เป้าหมายที่เราต้องการแตะให้เป็นกากบาทขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับ นี่คือตัวช่วยที่สามารถทำให้เราทำงานง่ายครับ มันจะมีความหมายก็คือไปยังหมายถึงว่าไปยังกาบาทที่กาบาทอยู่นะครับ ไปยังกาบาทปั๊บ มันก็มีเส้นนำทาง อันนี้เป็นโหมดสาธิต auto ในบางลำที่ต่อระบบ autopilot มันก็สามารถนำทางไปเป้าหมายนั้นโดยทันทีนะครับ ซึ่งนี้คือโหมดสาธิตทำให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ บางลำที่ผมใส่ autopilot ไป มันก็จะมีการนำทางอัตโนมัติตาม GPS ได้เลย นะครับซึ่งเส้นเหล่านี้มันจะเป็นเหมาะของงานเรือใบ แต่เมื่องานตกปลาหรืองานประมงเส้นเหล่านี้ผมจะปิดเอาไว้ให้เหลือเส้นเดียวนะครับ ที่เหลือก็เป็นเส้นรอยทางเท่านั้น นี่คือข้อดีของเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีข้อมูลหลากหลาย ก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับบังวุดภูเก็ต แล้วก็เขียน B&G VULCAN ต่อจากคำว่าบังวุดภูเก็ต ก็จะมีข้อมูลที่ผมลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จากหน้างานจริงทั้งหมดนะครับ ว่ามันชัดมันได้แบบไหนนะครับ ที่เหลืออยู่ความพึงพอใจของนักตกปลานะครับว่า หรือทางประมงก็ตามว่าจะชอบโดนใจไหมกับ B&G อาจจะเป็นแบรนด์ไม่คุ้นหู แต่ประกัน 2 ปีเต็มกับอุปกรณ์นะครับ ต่อไปนะครับมาต่อของระบบของโหมด Sounder นะครับโหมด Sounder คือผมว่านะครับเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงก่อน ก็คือนักตกปลาหลายๆท่านครับสำหรับเป็นสำหรับผมเป็นผู้ขับเรือนะกำลังขับเรืออยู่เวลาเข้าหมายปั๊บทุกคนก็อยากจะเห็นอยากจะรู้กับข้อมูลกันด้านล่าง เพื่อในการกะเกณฑ์เพื่อในการลงเหยื่ออยู่ที่ความลึกเท่าไหร่บ้าง ซึ่งใน B&G ครับก็จะมีระบบ Wi-Fi นะครับ ที่ปล่อยจากเครื่องหลักมาหาจอได้ทั้งหมดนะครับสมาร์ทโฟนหรือจะเป็นแท็บเล็ตได้ทั้งหมดอยู่ที่เราจะเชื่อมโยง คือหรือว่าเราต้องการจุดหลักให้เพื่อให้เพื่อนร่วมทริปหรือลูกค้าที่เหมาเรือเราไปแปะแท็บเล็ตไว้ที่ป้อมขับ เพื่อจะได้ดูเชื้อเพื่อได้ประกอบกับการตกปลาว่าปลาอยู่ระดับไหน มีเชื้อปลามาตรงไหนบ้าง ส่วนเล็กใหญ่นั้น ผู้เป็นเจ้าของก็จะมีข้อมูลอธิบายอยู่แล้ว เพราะผมทำข้อมูลเหล่านั้นไว้ให้พร้อมจากหน้างานจริงทั้งหมดนะครับ ซึ่งทีนี้นะครับ ตัวนี้ครับผมปล่อยเป็นความถี่2ตัวนะครับ ก็คือใช้โหมดว่าซ้อนภาพดาวสแกนนั่นเองนะครับ แต่มันจะทำให้รู้สึกว่า อาจจะดูหลากหลาย อาจจะดูง่ายอยู่ที่ฟาร์มชอบนะครับ แต่สำหรับท่านไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ กดเมนูนะครับ <coughs> เอาโทษทีครับกดเมนูแล้วก็เมนูเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยดาวสแกน overlay ยกเลิกครับ มันก็จะเหลือนะสังเกตครับ มันจะรู้สึกว่าทุกอย่าง ไม่สเปะสปะรวมมาทั้งหมด ผมว่าแยกอีกแบบหนึ่งดีกว่าอย่างเช่นนะครับ เพราะจากที่ทำไมว่าแยกดีกว่า ผมจะมีข้อมูลหลากหลายประเภทนะครับ กับของแบรนด์เหล่านี้ทั้ง Simrad B&G ก็ตามที่ผมลงข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับกดเมนูนะครับ เราสร้างตัวนี้ขึ้นมาดีกว่า ผมว่านะครับนี่ครับมันจะมีช่องสร้าง ปึ๊บเราจะสร้างอะไรเข้าไปก็ได้ครับไม่อยู่ที่ความชอบนะครับ กดกากบาทก่อนนะครับถ้าผมสร้างไว้แล้วแตะเข้าไป อย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะง่ายกว่า จอซ้ายบ่งบอกถึง sounder ธรรมดาความถี่200 จอขวาความถี่สูง clear view ด้านล่างสุด side scan มันจะทำให้เราดูง่ายกว่า ข้อเด่นของ B&G ที่เจอมาหรือทางของนักตกปลาหรือประมงก็ตามที่บอกคือหนึ่งความเด่นของเชื้อของภาพนะครับ เพราะเทคโนโลยีที่ใช้กับเรือใบแข่งขันระดับโลกผมว่าทุกอย่างมันต้องสุด นะครับ ซึ่งทำไมผมต้องดัน B&G นะครับ เพราะความสามารถที่มันมีมาเต็มอยู่แล้ว แต่ในทางการแข่งขันเรือใบเขาจะเน้นเรื่องของเข็มเรื่องของเส้น ซึ่งโหมดนั้นใส่มาเต็ม แต่พอมาเห็นโหมด sounder ผมโดนใจมากเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เลยได้รับความตอบรับจากกลุ่มประมง ประมงนี้เป็นประมงพื้นบ้านที่ใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะผมจะมีข้อมูลที่ผมลงมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อกลุ่มประมงโดนใจเขาหาปลาหนึ่งครั้งเขาต้องการปริมาณเป็นตัน เพื่อจะได้ พอในการเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงระบบ แต่เมื่อเรามาใช้งานนักตกปลาเราไม่ได้หาปลาตัน เราหาพันปลาเกม หาเพื่อปลาพักผ่อนหรือหาเพียงแค่ปลาเกง มาใช้ตัวนี้ถือว่าเหลือๆนะครับ ซึ่งทีนี้นะครับ เราต้องใช้ประสบการณ์เท่าไหร่กว่าจะเรา รู้ลักษณะปลาอะไรยังไงบ้าง ซึ่งมันก็มีตัวช่วยขึ้นมาอีกนะครับ เข้าเมนูนะครับ มันก็จะมี ตัวนี้อันนี้กับสีพื้นเอาตัวทีกดกลับนะครับ เข้ามาครับปลาเตะนะครับ มันก็จะมีลักษณะของสัญลักษณ์นะครับ ก็คือรูปปลานั่นเอง ความลึกหมายถึงความลึกของฝูงปลาเชื้อปลาที่อยู่ในหน้าจอ ทั้งคู่รูปปลาด้วย เชื้อด้วย แต่เหล่านี้มันคือ guideline ให้เรารู้ว่าความลึกของปลาอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง แต่ส่วนตัวผมอาจจะไม่อยากปรับหรือไม่เปิดเส้นด้วยซ้ำกับโหมดตัวนี้ เพราะผมเน้นให้ดูคือหนึ่งพวกเชื้อ ลักษณะการนำเสนอภาพเส้นเล็กเส้นใหญ่กลุ่มก้อนละเอียดเนียนหยาบเหล่านี้ คือความเป็นจริงที่บอกได้หมด เปิดรูปหมด รูปปลา อย่างเช่นเราออกเรืออยู่ที่ชายหาดกำลังจะออกเรือ ถ้าเราเปิดโหมดนี้รูปปลาก็ออกมาแล้ว เพราะมันไม่สามารถแยกได้ เพราะบางทีอยู่ที่ชายหาดมีการม้วนของคลื่นเศษทรายอะไรก็ตามที่มันทำให้ sounder จับมันก็ออกเป็นปลา แต่ถ้าเราตั้งเป็นเชื้อมันแยกได้ทั้งหมด ซึ่งผมทำข้อมูลมาเพื่อให้ทุกท่านไปต่อยอดได้ ข้อมูลที่ผมจะทำนั้นไม่ได้เป็นการทำให้ ท่านจำแต่ผมทำให้ท่านเข้าใจ ถึงเทคโนโลยีจะออกมาเรื่อยๆนะครับรุ่นใหม่ออกมา แต่เมื่อเราเข้าใจสักอย่าง เราสามารถไปต่อได้ง่าย นะครับ ซึ่งทีนี้แต่หมดนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ Fish ID มันจะให้เสียงถึง3เสียง เล็กกลางใหญ่ นะปลาเล็กก็เสียงเบาหน่อย ปลาขนาดใหญ่ขึ้นมา มีเสียงระดับความเสียงเพิ่มขึ้น ฝูงปลาใหญ่ขึ้นมา มันก็มีเสียงอีกประเภทหนึ่ง นี่คือ guideline นี่คือตัวช่วยทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายกับจุดบริเวณนี้ แต่ส่วนตัวผมเองจริงอยู่เทคโนโลยีนี้มา ผมก็จะมักจะไม่เปิดด้วยซ้ำกับตัวนี้ เพราะอะไร ผมจะเน้นดูเชื้อหน้าจอในการอ่านข้อมูลทั้งหมดของบนจอ ว่ามันจับเจออะไรได้บ้างนะครับ หรือนะครับเราต้องการ crop นะครับ1 side scan มันมี over สัญญาณที่ไม่สามารถจับได้ส่วนหนึ่ง แต่มันก็มีตัวแก้ทางมาอย่างไรนั้น ผมจะมีข้อมูลตอบให้ทั้งหมดนะครับเอาแต่เมื่อเราต้องการโอ้มีไซส์แล้ว หาเชื้อปลาตำแหน่งที่เรืออยู่ดูแนวดิ่งไปคือจอล่างต้องการดูข้อมูลทางด้านข้างว่ากลุ่มก้อนปลาก้อนนี้มีความหนาของก้อนปลาอยู่ซ้ายหรือขวาของท้องเราเรือเรามากกว่าเป็นหลัก ลักษณะที่อยู่ของมันทางซ้ายทางขวาที่มีอยู่ แต่ส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อเราเจอที่อยู่มันอย่างที่ภาพนี้หนาๆนี้ผมว่าเหยื่อ ลงเหยื่อไป เรียบร้อยครับ ของหมดนะครับ หรือลงเหยื่อไปอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นเหยื่อนั้นเรียบร้อยครับเกี่ยวหมดนี่คือข้อดีของ side scan เรือไหลไปทางไหนเราก็สามารถเปิดดูได้นะครับ เมื่อเทคโนโลยีมีมาเต็มแล้วเราจะเปิดตรงนี้เข้าไปครับ side scan อาจจะไม่เปิด เพราะว่าเรามีGPS ที่เปิด side ได้แล้วนะครับช่องบนก็ดูไปทุกอย่างทำงานกันแบบสอดคล้องนะครับ เหล่านี้ครับเป็นมือใหม่ก็ตามนะครับ เหล่านี้อย่าได้เป็นห่วง ข้อมูลที่ผมทำให้ไม่ถือว่าเป็นการสอนของพี่ๆนะครับ ผมไม่ได้ถือเป็นการสอน ส่วนหนึ่งก็คือผมทำเป็นเพียงแค่เป็น guideline นำทาง เพื่อจะให้เราใช้อุปกรณ์ได้สุดกันจริง ๆนะครับ และทุกข้อมูลที่ผมทำไม่เน้นให้ท่านจำเพราะเพียงจำปั๊บเราจะไม่เข้าใจ การอ่านเชื้อที่แท้จริง ผมจะทำข้อมูลให้รู้ว่าอย่างเช่น เราต้องจำสีมันไหม กับฝูงปลา ไม่ใช่ประเด็นที่เราต้องจำสีนะครับเพราะเทคโนโลยีเราเปลี่ยนสีอย่างเช่นอย่างนี้เรามาอธิบายอย่างนี้ดีกว่า ทำไมถึงผมต้องพูดว่าไม่ให้จำสีเอาเข้าไปหน้านี้ ผมเปลี่ยนสีถ้าเราเข้าใจอุปกรณ์ว่า ต้องถ้าเกิดเชื้อปลานั้นต้องสีนั้นสีนี้อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเราเปลี่ยนสีครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด แต่การนำเสนอภาพของปลาเล็กกับปลาใหญ่ฝูงปลาเล็กฝูงปลาใหญ่มันมีเอกลักษณ์ ที่คล้ายคลึงกันในแต่ละยี่ห้อในแต่ละแบรนด์หรือในประเภทหัวสัญญาณ หัวสัญญาณมีผลสำคัญนะครับในการจับภาพ เหล่านี้ ท่านเป็นผู้ให้ข้อมูลผมนะครับว่า อะไรยังไงต้องการตกปลาแนวไหนเพื่อจะจับชุดที่เหมาะสมที่ถูกต้องนะครับ หาปลากลางน้ำ หาปลาหน้าดิน หาปลาดินปั๊บแตะซูม ดึงข้อมูลทันทีเอากาบัตรลบออกนะ ลบกาบัตรออกปั๊บดึงข้อมูลเหล่านี้มันสามารถนำเสนอภาพได้ถึงขนาดนี้แล้ว นี่คือข้อดีในรุ่นที่อยู่ในการแข่งขันของเรือใบเทคโนโลยีที่สูงแต่ราคาไม่ได้สูงจนเกินเหตุนะครับกับความสามารถที่ให้มานะครับ สามารถติดตามผมได้2ช่องทางหรือโทรส่วนตัวช่องทางแรก ไม่ยุ่งยาก LINE พิมพ์ DAWUTK 20A ก็คือดาวุฒ K20A นั่นเอง 2 Facebook นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับบังวุดภูเก็ตเว้นวรรค GPS ตกปลาก็จะขึ้นมาทั้ง2อย่างเพจและเฟซ เพจณเวลานี้ผมถือว่าเพจไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่นะครับทักมาทางเฟซหลักเฟซหลักก็คือเป็นผู้ชายใส่เสื้อกามินแขนยาว กลุ่มลักษณะของหัว sounder ขนาดใหญ่ รูปโปรไฟล์ก็จะเป็น ผู้ชายไทยแต่งตัวบ้านๆยืนคู่กับฝรั่ง แต่ถ้าเป็นเพจก็จะใช้เป็นจอของหน้าจอ B&G นั่นเป็นเพจนะครับขอฝากสำนัก B&G ไว้ด้วยครับการใช้งานผมไม่ได้เน้น ให้ท่านจำแต่ให้ท่านเข้าใจกับอุปกรณ์เป็นหลักสวัสดีครับบังวุดภูเก็ต